เรานะคะ จองและจัดไฟแนนซ์ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ มีวิ่งรับเอกสารถึงหน้าบ้านแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ ส่วนวันที่ส่งมอบรถนะของเราเนี่ยมีรถนะคะ สไลด์ไปจอดส่งถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ตรงนี้นะคะไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับโตโต้นะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ และโตโต้นะคะก็มีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำให้กับคุณเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันเลยนะคะ และที่โตโต้ยืนอยู่ตรงนี้ และที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ HONDA Jazz 1.5 S Minor Change นะคะ รุ่นนี้เป็นปี 2019 เลยนะคะ ใหม่สุดๆ ไปเลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครนะคะต้องการค้นหารถรุ่นนี้นะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนนะคะ เรามาดูจุดเด่นของ HONDA Jazz 1.5 S คันนี้กันนะคะ พูดถึง HONDA Jazz นะคะ 1.5 S Minor Change นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ ไมล์ 44,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมขาสำหรับจุดเด่นของ HONDA Jazz คันนี้นะคะ มีดีไซน์ที่โคตรจะสปอร์ตเลย แล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์นะคะ ที่ดูแล้วสปอร์ตมากๆเลยนะคะ รวมถึงภายนอกนะคะ ที่มีตัวยางโค้งเต็มไปด้วยสไตล์ความโดดเด่นและดูสปอร์ตหรูหราที่มีความเห็นชอบอย่างมากจากผู้ใช้รถและผู้ชื่นชมรถสปอร์ตนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.5S นะคะระบบ iVTEC นะคะที่สามารถผลิตกำลัง สูงสุดถึง 117 แรงม้าเลยนะคะและมีระบบการถ่ายเทพลังงานที่มีประสิทธิภาพนะคะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงที่ดีที่สุดและลดมลพิษลงด้วยคุณผู้ชมขาสุดยอดไปเลยไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมขาและนี่ก็คือด้านหน้าของ HONDA Jazz คันนี้นะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ สวยโดดเด่นโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ เล่นลวดลายนะคะ ได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ รวมนี่ให้ดูเลยเนี่ยกระจังด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ ดูรับกับตัวรถมากๆเลย ซึ่งตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะคุณผู้ชมสุดยอด และดวงไฟเห็นไหม ไฟของเขาเนี่ยตัวนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยคุณผู้ชมดูได้เลยนี่เห็นไหม อยากให้เห็นเลยนะ เพราะว่าคันนี้มันเป็นปี 2019 ซึ่งไฟเนี่ยใหม่มากๆอยู่แล้ว และเป็นไฟของแท้ของเดิมไม่มีเปลี่ยนนะคะ บอกได้เลยนะคะคุณผู้ชมขาโอเค เดี๋ยวเราพาไปชมเรื่องโครงสร้างกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมขาถ้าใครนะคะ อยากมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของตัวรถนะคะ เดี๋ยวตามโตโต้ไปเลย เพราะว่าที่นี่นะเขาคัดรถมาอย่างดีเป็นพิเศษเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นรถชนหนักพลิกคว่ำไม้ไม่แท้รถน้ำท่วมเนี่ยเราคัดสรรคัดเกรดรถมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวโตโต้จะมา ให้ดูกันเลยนะคะ ว่าที่เนี่ยตี๋รถสวยเนี่ยเขาคัดรถมาอย่างดีเลย แล้วก็พิเศษมากๆนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมคะ ตัวนี้นะน็อตยึดเนี่ยตัวนี้นะคะ โอ้โหเป็นไงแจ่มเลย ไม่มีรอยถลอกเลยคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมไม่มีรอยไขรอยถลอกเลยนะคะ ทางด้านนะคะ ด้านแก้มตรงซ้ายมือของเรานี่นะคะ เห็นไหมคะ รอยเม็ดอาร์ตจากโรงงานนี่คือแบบว่าเนียบเรียบเนียนสนิทเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะและสีต่างๆเขาเรียกว่าสี color mark เนาะจุดจุดเนี่ยเห็นไหมยังอยู่ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ป้ายสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์คำเตือนสติกเกอร์มอกทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะ สุดยอดจริง ปีใหม่รับประกันด้วยนะคะ ตัวนี้นะ โอเคนะคะ ส่วนในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยนะคะ ก็คือนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 iVTEC นะคะ โอ้โห ให้กำลังแรงมากๆเลยนะคะ น่าสนใจแล้วก็ประหยัดพลังงานนะคะ มีประสิทธิภาพในการขับขี่ขับเคลื่อนได้สูงที่สุดเลยนะคะ และก็สามารถนะคะปรับแต่งได้ตามต้องการนะคะ นอกจากนี้นะคะ มีฟีเจอร์มากมาย เช่น ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางนะคะ แล้วก็ดีไซน์สปอร์ตสุดหรูด้วย เดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมขาอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างก่อนดีกว่าเนาะโอเคไปเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้แม็กขอบ 15 นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวยางตัวนี้ยางปี 23 นะคุณผู้ชมค่ะยางใหม่เปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ดอกยังเหลือเยอะอยู่นะ สวยสมกับตัวรถและตัวนี้นะ โหลดลงมาอีกนิดนึงนะ เป็นรถซิ่งเลยคุณผู้ชม ใครที่ชอบสไตล์แบบรถแต่งซิ่งนะคะ แนะนำ HONDA Jazz ตัวนี้เลยนะ สนใจติดต่อโตโต้ได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามโตโต้ไปเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือด้านหลังของ HONDA Jazz คันนี้นะคะ Jazz คันนี้นะคะจะเป็นลักษณะรถ 5 ประตูนะคะ ซึ่งประตูด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ คุณผู้ชมคะอ่ะเปิดท้ายออกมา โอ้โห ด้านในเนี่ยบอกได้เลยนะว่าใหม่สวยกริบแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตัวเบาะนะคะยังเป็นเบาะผ้าอยู่ ส่วนตัวนี้ได้ถาดกันเปื้อนมาคุณผู้ชมให้ดูได้ นะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ มีอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วก็มียางอะไหล่ไว้อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ คุณผู้ชมขา นะส่วนเบาะ สามารถพับแยกได้นะคะ พับแยกเป็น 40-60 เดี๋ยวเราจะลองพับให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เอาข้างนี้ดีกว่า นี่ พับไปเลยนี่ สามารถพับแยกได้นะคะ หรือจะพับไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ หรือเก็บสิ่งของให้กับผู้ใช้รถได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณผู้ชมขาเป็นไง รถคันนี้นะ ทั้งสวยทั้งเท่แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ตอบโจทย์เป็นรถอเนกประสงค์ไปอีกนะคุณผู้ชม โอเค อย่างที่บอกไปขั้นต้นนะคะ ว่าภายในสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขนาดไหน เดี๋ยวตามโตโต้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวโตโต้ไปแนะนำให้ป่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงภายในห้องโดยสารแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ มีดีไซน์เรียบหรูดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็คันนี้นี่เป็นไงสตาร์ท โอ้โห เป็นไง เฉพาะเสียงท่อนี่ก็กินขาดแล้วนะคะ บอกเลยนะคะคันนี้แต่งท่อมาคุณผู้ชม ถือว่าสวยเลยนะภายในสวยแรงแน่นอนนะคะคุณผู้ชม โหลดมาให้เรียบร้อยแบบนี้ แต่ว่าด้านในนี่สวยเดิมทุกจุดนะเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยขนาด 3 ก้านนะคะคุณผู้ชมขามีแอร์แบ็กอยู่ด้านหน้าของเรานะคะ ส่วนบอกตามตรงคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ วิ่งมาอยู่ที่ 44,266 กิโลเมตรเท่านั้นนะ อันนี้เรารับประกันให้นะ ไมล์แท้ถ้าไม่แท้เนี่ยเอามาคืนได้เลยนะคะ คุณผู้ชมขาด้านหน้าคอนโซลเนี่ยเรียบหรูดูดีนะคะ เล่นขอบตัดลวดลายด้วยนี่เลยค่ะ สีบรอนซ์แบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนตัวนะคะ วิทยุตัวนี้นะคะ จะเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมนี่ วิทยุเดิมสามารถฟัง FM AM ได้ลำโพงดังครบทุกดอก
Have fallen on the first day's trading after the emergency.
นะ ขอโทษ ทีนะคะ นี่ลำโพงดังครบทุกดอกเลยคุณผู้ชมขานะส่วนระบบแอร์เห็นไหมนี่ยังเป็นแบบใช้มือหมุนแบบนี้ ปรับได้4ระดับนะคะ คุณผู้ชมขาใครชอบแรงก็ปรับกันเข้าไปเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ตัวนี้สวยแล้วก็ตัวนี้ ได้ที่เสียบอะไรมา ที่ชาร์จแบตชาร์จไฟค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยงามมากๆ ตัวนี้รวมไปถึงตัวนี้นะคะ สามารถวาง เขาเรียกว่าเศษเหรียญต่างๆ ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะหรือวางแก้วน้ำแบบนี้ได้นะ ตรงนี้ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้นะคะ นี่แบบนี้เลย สำหรับตำแหน่งของเบรกมือนะคะ จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ จับแล้วถนัดมือค่ะ เวลานั่งนะ บอกได้เลยนะคะ ว่าทัศนวิสัยในการขับขี่ของเจ้า HONDA Jazz คันนี้ก็ถือว่า พื้นฐาน basic แต่บอกได้เลยว่าไม่เกะกะลูกตานะ ไม่ว่าจะเป็นคาน A คาน B อันนี้คือไม่เป็นผลต่อการขับขี่แน่นอนนะคะ ถือว่าสำหรับตัวโตโต้เองถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวคุณผู้ชมคะ ไล่มาจนถึงเบาะที่นั่งอยู่ ตอนนี้นะคะ นั่งอยู่บนเบาะของเขาแล้วนะคะ ก็รู้สึกแบบสบายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ รัดกุมดีนะคะ เราก็นั่งแล้วก็ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ความสมบูรณ์ของรูปแบบของตัวเบาะตัวนี้นะคะ ไม่มียุบคุณผู้ชมดูได้ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเบาะแท้เบาะเดิมของเขาเลยนะคะ รอยตะเข็บไม่มีขาดนะคะ ความสะอาดก็คือที่หนึ่งเลยสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะ สนใจนะ รีบมาหาโตโต้ได้เลยที่โชว์รูมของเรา เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังดีกว่าว่าเวลานั่งแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ นั่งแล้วโอ้โหฟินมากๆเลยนะคะ นั่งแบบสบายเลยนี่เห็นไหมนี่ ห้องโดยสารของเขานะคะ มีความกว้างแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะเบาะด้านหลังก็ยังเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้อยู่นะคะ ตัวเบาะสามารถพับเอนได้อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูยอดผ่อนกันดีกว่านะคะ ว่าผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตามโตโต้ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ที่โตโต้จะมาบอกเลยนะคะ ว่าเจ้าคันนี้นะคะคือ HONDA Jazz นะคะ รุ่น 1.5 S Minor Change นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ ผ่อนแค่เพียงนะคะ เดือนละ 9,500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมขาผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ และสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับบอกกันก่อนเลยนะคะ ของเรานะคะ มีดูแลหลังการขายให้นะคะ เป็นบริการซ่อมศูนย์ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบเบรก หรือว่ากล่อง ECU นะคะ เข้าศูนย์ซ่อม Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นของเรานะคะ จองและจัดไฟแนนซ์ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ มีวิ่งรับเอกสารถึงหน้าบ้านแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ ส่วนวันที่ส่งมอบรถนะของเราเนี่ยมีรถนะคะ สไลด์ไปจอดส่งถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ตรงนี้นะคะไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจอยากออกรถยนต์มือ 2 ติดต่อโตโต้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 085-1000-400 หรือ 085-1400 ค่ะสำหรับวันนี้โตโต้ขอตัวลาไปก่อน ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าอยากออกรถสวยๆแบบนี้ให้มาตี๋รถสวย ชัวร์ 100%ครับผม
รับเงินสดก็ออกรถได้ครับที่ตี๋รถสวยครับ
ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ครับ